สวัสดีครับเพื่อนๆใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมทุกคนนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 ครับ เมื่อวานครับทีเด็ดที่คัดไปให้นะครับฟิออเรนติน่าครับนะก็ ทำได้ในการเฉือนเอาชนะนะครับ2-1นำก่อน 2-0 ด้วยนะครับแต่มาโดนตีไข่แตกนะครับไม่งั้นนี่กินเต็มแล้วนะแต่ก็ยังดีครับได้เฮมา 1 มุมนะครับสำหรับเมื่อวานใครที่ได้ติดตามคลิปของทางใต้ทางด่วน สเตเดี้ยมนะครับใครที่เข้ามารับชมกันแล้วนะครับยังไม่ได้ กดติดตามช่องนะครับก็ฝากกดติดตามให้หน่อยละกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้วยนะครับผม อ่ะวันนี้ครับทีเด็ดของผม1ตัวเน้นๆครับจะไปที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลีนะครับ เลือกไป ที่ เกม ระหว่างเวโรนาครับจะพบกับนาโปลีครับ โอเคครับไปดูฟอร์มการเล่นกันก่อนครับเฮลัสเวโรนา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับจาก ในศึกกัลโช่ เซเรียอานะครับ 5 นัดชนะไป 2 เกมครับมีเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม นะครับผมส่วนทางฝั่งของนาโปลีครับ นาโปลีนี่เล่นมา 3 รายการนะ ในลีกเนี่ย3นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ไป 1 นะครับในโคปาอิตาเลียชนะเอมโปลีครับ 3-2 แล้วก็ใน ซุปเปอร์คัพอิตาเลียนะครับ ก็แพ้ยูเวนตุสมาเพิ่งแพ้มา 2-0 นะครับผม ก็ฟอร์มจริงๆ นาโปลีก็ยังถือว่าค่อนข้างที่จะดูดีกว่าพอสมควรนะครับในคู่นี้ครับไปดูในเรื่องของสถิติการพบกันเองหน่อยนะครับหรือว่า head to head นะครับ head to head เนี่ยมาไล่ดูในระยะหลังนะครับ นาโปลีนะทำได้ดีกว่า เยอะนะครับชนะทุกเกมเลยนะครับในการเจอกับเฮลัสเวโรนานะครับ ไปดูสภาพทีมกันหน่อยครับวันนี้เฮลัสเวโรนาครับก็ มีผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ย5รายด้วยกันนะครับในนั้นเนี่ยมีตัวสำคัญด้วยนะครับอย่าง เวโลโซนะครับมี อย่างตัว เชเซรินีนะครับนี่เป็นเซนเตอร์แบ็กอีกหนึ่งตัวที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับ นะ2ตัวนะครับกองกลางกับกองหลังนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บไป ส่วนตัวที่เล่นได้นะครับก็ตัวสำคัญอย่าง อันโตนินบารักนะครับแล้วก็ทางฝั่งของซักคักนี่นะครับมาเตียซักคักนี่นะ สองตัวนี้นะครับจะเป็นกลไกในแดนกลางครับทำเกมให้ นิโคล่าคารินิชนะครับกองหน้าตัวเก่า คอยล่าตะข่ายนะครับ ส่วนทางฝั่งของนาโปลีครับก็จะขาดกองหน้าอย่างโฮชิมเฮนนะครับแล้วก็ฟาเบียนลุยส์นะครับ แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับนะไม่มีปัญหาครับ กองหน้าก็จะใช้อันเดียเปตันยานะครับช่วงนี้ก็เข้าขากับพวกอินซินเย่พวกโรซาโน่ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวทำเกมอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นปิตอร์ซิลินสกี้นะครับกองกลางก็ทางฝั่งของ บากาโยโก้นะครับจับคู่กับเดมเม่นะฮะก็แข่งโป๊กกองหลังเซนเตอร์แบ็กก็คูลิบารีกับมาโนลัสครับแบ็กขวาเป็น ทางฝั่งของชิโอวานี่ดิลอเรนโซนะครับ แล้วก็ทางฝั่งซ้ายเป็น ฮีไซนะครับ ผู้รักษาประตูก็อเล็กมาเร็กนะครับชุดใหญ่นะครับชุดใหญ่เลยแหละนะสำหรับนาโปลีก็ขาดเพียงหน้าเป้าแหละโฮชิมเฮนนะครับแต่ว่าเปตันยาก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะครับในช่วงหลังที่ได้รับหน้าที่ลงสนามแทนนะครับ คู่นี้ครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้นาโปลีครับบุกไปเหนือกว่าที่ครึ่งควบลูกครับ ดูแล้วเนี่ย ถ้าไม่เกิดพลิกล็อกวินาศสันตโลนะครับเกมนี้เนี่ยนาโปลีบุกไปชนะได้ผมมั่นใจว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับขึ้นอยู่กับว่าจะยิงขาดหรือเปล่านะครับคู่นี้ ให้เลือกเชียร์ที่นาโปลีนะครับ นะครับสำหรับใครที่เข้ามาติดตามแล้วนะครับก็ย้ำกันอีกหนึ่งรอบนะครับฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็จะได้ทำคลิปทัศนฟุตบอลออกมาเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีเว็บไซต์เชียร์ฟุตบอลนะครับก็คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเข้าไปสมัครแล้วก็เข้ามาเชียร์ฟุตบอลได้นะครับผมโอเคฝากไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ